ข่าวลือเรื่องสินบน สี่สิบ ล้านบาทที่อาจสั่นคลอนรัฐบาล นายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยืนยันอย่างมั่นใจว่าคุณไชยชนกชิดชอบรัฐมนตรีว่าการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมจะไม่ปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปอย่างแน่นอนแต่มาดูกันว่าความมั่นใจนี้จะนำไปสู่การเปิดเผยข้อเท็จจริงที่แท้จริงหรือไม่ เรื่องราวนี้เริ่มจากนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติอดีตสสพัทลุงจากพรรคประชาธิปัตย์ที่เตรียมยื่นเรื่องไปยังคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช เพื่อตรวจสอบข้อกล่าวหาที่นายไชยชนกเปิดเผยเกี่ยวกับการเสนอเงิน สี่สิบ ล้านบาทเพื่อแลกกับการไม่ดำเนินการกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นายอนุทินชี้แจงในสัมภาษณ์ว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะใช้สิทธิ์ของตนเองเมื่อถูกกล่าวหาก็ต้องชี้แจงข้อเท็จจริงเพื่อให้ทุกอย่างกระจ่างขึ้น และนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไปข้อเท็จจริงที่แท้จริงจะเป็นอย่างไรนั้นยังคงต้องรอการตรวจสอบแต่สิ่งสำคัญคือเหตุการณ์ที่นายไชยชนกพูดถึงไม่ได้เกิดขึ้นในรัฐบาลของนายอนุทินเพราะรัฐบาลนี้เพิ่งเริ่มทำงานเมื่อวันที่สองของเดือนนี้เท่านั้นหากมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริงก็ต้องมีการสืบสวนอย่างละเอียดถี่ถ้วนแน่นอนยิ่งตรวจสอบได้ยากเท่าไรก็ยิ่งแสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนของเรื่องนี้มากเท่านั้นนายอนุทินยังไม่ได้พูดคุยกับนายไชยชนกเรื่องนี้โดยตรงแต่เขาย้ำว่าไม่ต้องกังวลเพราะเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่สำหรับนายไชยชนกหากพบว่ามีการกระทำที่ทุจริตจริงเขาจะไม่มีทางปกป้องหรือเก็บไว้อย่างแน่นอน เมื่อถูกถามว่ากังวลหรือไม่ที่สิ่งที่หวังดีนำไปเปิดเผยในสภาแต่กลับต้องถูกตรวจสอบนายอนุทินกล่าวอย่างมั่นใจว่านายไชยชนกมีเจตนาดีและหวังดีเสมอจึงไม่เป็นห่วงเขายืนยันว่าคุณไชยชนกไม่โกงแน่นอนและเป็นคนที่เกลียดการทุจริตและความไม่ถูกต้องอย่างสุดซึ้งยืนยันว่าถ้าเขามั่นใจเขาจะสาวเรื่องนี้อย่างเต็มที่ไม่มีอะไรจะเบรกเขาได้เห็นไหมจากเหตุการณ์ในเดือนเมษายนที่ผ่านมาใครก็บอกเขาไม่ได้เลย และนี่คือส่วนที่อาจจุดประกายความเห็นต่างเมื่อถูกถามย้ำว่าคุณไชยชนกจะไม่ปล่อยผ่านเรื่องนี้แน่นอนหรือไม่นายอนุทินยืนยันว่าแน่นอน ยิ่งมีเสียงจากสังคมที่กังวลเขาจะต้องดำเนินการอย่างจริงจังส่วนเรื่องเขาจะฟ้องร้องหรือดำเนินคดีด้วยตนเองหรือไม่นั้นนายอนุทินคิดว่าคุณไชยชนกคงรู้ดีว่าจะต้องทำอะไรเพราะได้แต่งตั้งปลัดกระทรวงดิจิทัลมาเป็นประธานตรวจสอบเรื่องนี้แล้วย้ำอีกครั้งว่าไม่ต้องกังวล เมื่อถูกถามต่อว่าในช่วงสี่เดือนที่รัฐบาลนี้ดำรงตำแหน่งมั่นใจหรือไม่ว่าจะไม่มีการทุจริตอะไรเกิดขึ้นนายอนุทินตอบอย่างหนักแน่นว่าไม่ว่าจะเป็นสี่เดือนสี่ปีหรือแม้แต่สี่สิบปีก็ไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นไม่ใช่ว่าสี่เดือนแรกไม่โกงแล้วเดือนที่ห้าจะมาโกงอย่างแน่นอนไม่มีทาง ไม่ว่ากี่เดือนก็ต้องไม่มีทุจริตในรัฐบาลนี้หากเราไม่สามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนได้เราก็คงไม่มีรัฐมนตรีคนนอกที่ยอมร่วมมือทำงานกับรัฐบาลนี้ แต่มาถึงตรงนี้แล้วคุณคิดอย่างไรความมั่นใจของนายอนุทินจะเพียงพอที่จะปิดปมข้อกล่าวหานี้หรือไม่หรือบางคนอาจเห็นว่าการเปิดเผยเรื่องนี้ในสภาเป็นการแสดงความโปร่งใสแต่ก็อาจนำมาซึ่งการตรวจสอบที่ยืดเยื้อ และถ้าตรวจสอบแล้วพบว่าไม่มีอะไรจริงคุณจะเห็นด้วยกับนายอนุทินที่บอกว่าไม่โกงแน่นอนหรือคิดว่าการทุจริตอาจซ่อนอยู่ใต้ผิวเผินแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะ